จะหาคนที่บริสุทธิ์โดยฝ่ายเดียวไม่มีไม่มีแม้แต่เป็นผู้ที่เป็นพระอรหันต์ไปแล้วนะก็เคยทำผิดทำชั่วมาทั้งนั้นแหละก็คือต้องเข้าใจนั่นแหละว่า จิตใจที่มันมี กิเลสมันก็ต้องทุกข์อย่างนั้นอ่ะก็เจริญพรนะฮะ มีคำถามเข้ามาวันนี้คุณโยมถามเข้ามาว่าจะทำยังไงดีในกับอุปนิสัยที่ดีสุดชั่วดีสุดขั้วชั่วสุดขีด ไม่มีตรงกลาง บางครั้งก็ให้จนหมดบางครั้งก็หวงสุดขีด จริงๆแล้วมองข้อนี้ถ้าเรามองในแง่ของคำสั่งสอนของ ของพระพุทธเจ้ามองในข้อแรกก่อนนะมองในตัวที่ปัญญาในมรรคแปดอะ มรรคแปดข้อแรกก็คือสัมมา ทิฏฐิ ซึ่งแปลว่า ความเห็นชอบ ความเห็นชอบนี่เราต้องเห็นอย่างนี้ว่า สิ่งทั้งหลายสิ่งทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นความดีความชั่วนะ มันก็มีอยู่แล้วในจิตในใจของคนทุกคนนะ เพียงแต่จะมากหรือน้อย เพียงแต่เราจะบริหารมันได้หรือเปล่า จะหาคนที่บริสุทธิ์โดยฝ่ายเดียวไม่มีไม่มีแม้แต่เป็นผู้ที่เป็นพระอรหันต์ไปแล้วนะก็เคยทำผิดทำชั่วมาทั้งนั้นแหละ แต่ทีนี้พอมองเห็นความจริงเห็นว่าถ้าการทำความดีแล้วมันดีแต่ยังไม่ได้การรับตอบแทนมันก็ยังดีอยู่ดีวันยังค่ำ แต่ถ้าการทำความชั่ว ถึงตอนนี้ไม่มีใครเห็นคนที่เห็นคนแรกก็คือตัวเราเอง มันก็ทำให้เราวิปฏิสารคือความเดือดเนื้อร้อนใจในตัวของเราเองนะถึงแม้คนอื่นจะไม่เห็น ตัวเราก็นั่นแหละก็จะมีแต่ความทุกข์ใจ นี่แหละคือสิ่งที่เรามองว่า เราต้องเข้าใจก่อนว่าเราจะ ต้องเห็นว่าชั่วเป็นชั่วต้องเห็นว่าดีเป็นดีก็คือจิตใจของเราเองนะเห็นจิตใจของเราเองนั่นแหละ แล้วเราก็จะบริหารยังไงให้มัน ให้มันลงตัวให้มันพอดีนั่นเอง ก็คือต้องเข้าใจนั่นแหละว่า จิตใจที่มันมี กิเลสมันก็ต้องทุกข์อย่างนั้นอ่ะ ในทางปฏิบัติเขาก็จะกำหนดหนอใส่หนอนะกำหนดว่าโกรธหนอโกรธหนอโกรธหนอ บางครั้งก็ชอบหนอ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  จนกว่าสภาวะธรรมที่มันอยู่ในจิตในใจมันก็จะเบาบางเบาบางเบาบาง เพราะทุกอย่างไม่ว่าอารมณ์ใดๆที่มันเกิดขึ้นมันจะต้องเกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไปตามกฎของไตรลักษณ์นั่นเอง ทุกขังอนิจจังอนัตตานั่นเองตามกฎของอนิจจังนั่นเองนะ แต่เราก็ต้องฝึกเอา ถ้าไม่ฝึกพลังงานด้านมืดก็คืออกุศลธรรมบาปกรรมมันก็จะมีพลังงานมันก็จะทำให้เราไหล ไปทางโลก มันก็ยากมันก็จะเป็นอนุสัยมันก็จะเป็นสันดานมันจะเป็นนิสัยติดตัวไปเลย อย่างเช่นบางคนเคยได้ฆ่าสัตว์ฆ่าสัตว์แล้วกินเนื้อสัตว์อร่อยชอบชอบชอบอย่างนั้น บางคนก็ มีอุปนิสัยกินเนื้อสัตว์ไม่ได้กินสัตว์แล้วคาวเหม็น กินได้แต่พวกประเภทผักมังสวิรัติอย่างนี้ก็มีคน ฉะนั้นเราต้องทำใจ ฝึกใจ แล้วก็ เข้าใจถึงจะได้ สิ่งที่มัน ไม่มีใจไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรได้ดังใจ ต้องค่อยอดทนนะตัวนี้เขาถึงว่าใช้กระบวนการอดทนวิริยะใช้ขันติใช้วิริยะ เข้าใจสภาวะธรรมนั่นแหละอย่างเป็นกลางๆคือไม่กระเพื่อมขึ้นตามอารมณ์ไม่ดีใจแล้วก็เพิ่มขึ้นนะเสียใจก็เพิ่มขึ้นเหมือนกัน ต้องรู้รู้ว่าสภาวะธรรมนั้นเป็นทุกข์ มันทุกข์นะถึงแม้เราจะได้ สิ่งที่ชอบมันก็ทุกข์อยู่ดีอะพอยึดไว้ พอเราไม่ได้สิ่งที่ชอบเราก็ ก็จะผลักดันออกไปผลักดันออกไปมันก็เหมือนกับเอามือไปแตะของไปจับของอยู่ดีอะไปยึดอ่ะ ฉะนั้นก็อย่าไปยึด ต้องเข้าใจนะว่าอยากได้ก็คือกำเข้ามาหาตัวเองกอดเข้ามาหาตัวเอง ส่วนไม่อยากได้ก็ผลักไสออกไปก็ใช้มือผลักออกไปก็สุดท้ายก็ไปแตะไปยึดอยู่กับสิ่งนั้นอยู่ดีก็คือยึดกับสภาวะอารมณ์ สภาวะธรรมที่มันเป็นเช่นนั้น เราต้องเข้าใจสิ่งที่เราต้องใช้ปัญญานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ช่าง การบรรลุธรรมก็ต้องใช้ปัญญานะ ปัญญาก็มีสองตัวก็คือหนึ่งคือสัมมาทิฏฐิ ตัวที่สองก็คือ สัมมาสังกัปปะ สัมมาสังกัปปะคือความดำริความคุ้นคิดชอบชอบที่จะออกจากต่างทางกามออกจากกามหนีออกจากกามไม่เป็นเหยื่อของกาม ทำไปเรื่อยๆแปดข้อ แล้วสุดท้ายก็เมื่อทำครบ ทำจนถึงทำจนเก่งทำจนได้แปดข้อน่ะ ก็คือสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโว สัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิรวมกันเป็นแปดเนาะอริยมรรคมีองค์แปดเชือกเส้นเดียวแหละแต่มีแปดควันอยู่ในเชือกเส้นเดียว หลังจากนั้นเราทำเก่ง ก็จะมีสัมมา ญาณะกับสัมมาวิมุตติเกิดขึ้น ก็จะรวมกันเป็นพวกนี้ก็กิเลสก็จะสำรอกออกมาที่เราเป็นอยู่นั่นแหละดีสุดชั่วดีสุดขั้วชั่วสุดขีดเนี่ยไม่มีตรงกลางก็คือกิเลสทั้งหมด กิเลสทั้งหลายก็จะ อ้วกออกมา ด้วยธรรม ทางองค์ธรรมทั้งสิบที่มันเกิดขึ้นนะ ก็ต้องค่อยๆทำจะหาคนที่ดีฝ่ายเดียวไม่มีหรอกจะหาคนชั่วฝ่ายเดียวก็ไม่มีหรอก เหมือนคำสอนของท่านพุทธทาสนั่นแหละนะ ก็ต้องต้องหาวิธี ให้เข้าใจว่า กระเพื่อมด้วยดีกับกระเพื่อมด้วย ไม่ดีคือไม่ชอบตัวไหนมันมัน มันดีหรือไม่ ถ้าไม่กระเพื่อมอยู่เฉยๆอะไรดีกว่าอะไรพวกเนี้ยต้องต้องวางตัวให้ตรงกลาง ให้ได้ อย่างนั้นก็บางทีเราเป็นมนุษย์เราหนี ภาษาการกระทบกระทั่ง ไม่ได้หรอกเรามีอายตนะ มีตาหูจมูกลิ้นกายใจ สายหนอเขาถึงกำหนดเห็นหนอแล้วก็เฉยๆ ยินหนอได้ยินหนอก็เฉยๆลดหนอ เฉยๆ เย็นหนอร้อนหนอเฉยๆในสัมผัสทางกาย คิดหนอคิดหนอก็ไม่เฉยๆเข้าสู่เข้าสู่เฉยๆองค์ธรรมแห่งการตรัสรู้ข้อสุดท้ายก็คืออุเบกขาอุเบกขาคือเข้าไปวางเฉยให้ได้ ตัวนี้นะก็ค่อยๆทำนะใจเย็นๆเวลามันระเบิดก็รู้ระเบิดออกมาก็รู้แล้วเออระเบิดแล้วก็ถือว่าเออจิตใจก็เศร้าหมองแล้วล่ะผลวิบากกรรมมันทำให้เราเศร้าหมอง ก็เป็นเดินไปแล้วแหละ ทำงานวิบากมันก็ทำงานไปเนาะเมื่อเรา ได้กระทำสภาวะธรรม ก็ต้องหาวิธีแก้ไขนะต้องเข้าใจเข้าถึงแล้วก็ ปรับปรุงพัฒนาจิตใจของเราให้มันสู่ความเป็นกลางให้ได้ นะก็ขออนุโมทนาบุญในคำถามที่ถามมา ก็ขอเจริญพร ขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านนะ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้